สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะกับช่อง JN Fishing Store นะคะ ตัวนี้เหน่งมีหน้าไม้หาปลานะ ตัวนี้เป็นพันท้ายไม้ประดู่นะ ตัวนี้สวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นรุ่น B12 นะ ตัวนี้เป็นรางไม้นะรางไม้ประดู่สวยๆแบบนี้เลยนะ ตัวรางจะฝังทองเหลืองให้อย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไกกล่องสแตนเลสแบบมีเซฟนะโก่งไกเป็นโก่งไกไม้แบบนี้นะ เป็นทรงมือสอดนะลูกค้า ตัวนี้มาพร้อมกับปีกอลูมิเนียมนะ ตัวนี้หนา 6 มิลความกว้างอยู่ที่ 50 เซนนะ แล้วก็มาพร้อมกับขาจับท่อแบบนี้ อุปกรณ์ให้ก็จะมีเป็นท่อนะคะ พร้อมสาย 50 ปอนด์ความยาว 50 เมตรแบบนี้นะ มียาง5คูณ13 ให้ 1 คู่แบบมาสำเร็จนะ แล้วก็มี ลูกดอกนะคะ ขนาด 2 เงี่ยงไกลกล่องความยาว 35 เซนแบบนี้ให้อีก 1 ลูกนะ ชุดนี้พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าหน้าน้ำแล้วนะเหน่งให้ราคาอยู่ที่ 1,899 บาทเท่านั้นนะ 1,899 บาท พร้อมทรงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ส่งฟรีมีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ ลูกค้าส่งฟรีมีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ ถ้าลูกค้าคนไหนไม่สะดวกชำระเงินผ่าน ช่องทางโอนนะนี่เลย สวยๆแบบนี้นะ ตัวนี้ทิ้งปลาย 35 นะ ช่วงชักอยู่ที่ 120 นะคะ ช่วงชัก 75 นะลูกค้าตัวนี้ใครสนใจก็สามารถ แจ้งชื่อที่อยู่ผ่านมาในไลน์ได้เลยนะคะ แอดไลน์หนึ่งมาได้เลยหรือโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะชุดนี้ 1,899 บาทกับรุ่นไม้ กับรุ่นหน้าไม้หาปลา B12 รางไม้ตัวนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจนะกดสั่งซื้อมาได้เลยนะคะนี่ นะสวยๆแบบนี้อุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ